มาฉีดน้ำให้ชุ่มฉ่ำกับ Songkran Festival ที่ www.twin-planet.com เข้าสู่เมืองมาแล้วเห็นที่มุมล่างขวาไหมคะ Songkran Festival กดเข้าร่วมเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วผู้เล่นทุกคนสามารถเคลื่อนที่ได้โดยการกดปุ่มซ้ายขวาบนล่างได้ที่คีย์บอร์ดได้เลย หรือจะกดปุ่ม W A S D ก็ได้ค่ะ แล้วกดฉีดน้ำนะคะ โดยการคลิกเมาส์ซ้ายค่ะ คลิกปกติเลย ปิ้ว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 นี่ฉีดเลย อย่ามัวแต่ฉีดอย่างเดียวนะคะ หลบด้วย เพราะว่าคนอื่นเนี่ยก็ฉีดเราเหมือนกัน โดยการสะสมแต้มนะคะ เราจะสะสมทั้งหมด 5 วัน เริ่มวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 เมษายนนี้ เกณฑ์การให้คะแนนก็คือ ถ้าเราฉีดน้ำโดนผู้เล่นคนอื่นนะคะ เราจะได้ 30 แต้ม แต่ถ้าเราฉีดน้ำโดนศิลปินหรือดารา ตามช่วงเวลาโบนัส เราจะได้แต้มทั้งหมด 80 ถึง 100 แต้มกันเลยทีเดียว ตลอดระยะเวลาการจัดกิจกรรมผู้เล่นท่านใดที่สะสมแต้มได้สูงที่สุด อันดับที่ 1 จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาท อันดับที่ 2 3,000 บาท อันดับที่ 3 2,000 บาท และอันดับที่ 4 ถึง 13 500 บาทจำนวน 10 รางวัลค่ะ และอันดับที่ 14 ถึง 160 ไม่ต้องเสียใจไป เรามีหมวก Limited Edition มอบให้ค่ะ โดยประกาศผลผู้ชนะพร้อมกัน 160 อันดับ ในวันที่ 22 เมษายนนี้ ผ่านทาง Facebook Fanpage Twin Planet Metaverse มารีบยิงกันต่อเลยดีกว่านี่เลย แล้วก็อย่าลืมหลบนะ อย่าให้ใครเขายิงเราได้ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะตายเหมือนกันค่ะ ยิงให้โดนนะคะ ปิ้ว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 เอานี่โดนยิงแล้ว ยิงเลยยิงเลย เห็นไหมปิ้วปิ้วตายแล้วรอบนี้ได้ 240 แต้มค่ะ เราสามารถกดเข้ามาดูแรงค์ได้นะคะ ว่าตอนนี้ใครเป็นอันดับหนึ่งแล้วรีบโค่นแชมป์เลยนี่ เหลือเวลาอีก 3 วันเท่านั้นค่ะ อย่ายอมนะ เพราะว่าเงินรางวัลอันดับที่ 1 เนี่ยสูงถึง 10,000 บาท เราจะยอมได้ยังไงใช่ไหม รีบเข้ามาเล่นกันเลย แล้วเมื่อตายแล้วเนี่ยเราจะกลับเข้าสู่หน้าเมืองหลักแบบนี้ สามารถกดเข้าเล่นได้อีกครั้งที่มุมล่างขวาเห็นไหมคะ กดเข้าร่วมนะ เห็นไหมมีคนมารอเล่นเนี่ย